Radio contact with the outside.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยวันนี้อยู่กับผม BLACKLiST กันอีกเช่นเคยนะแล้วเราก็อยู่กันในเกม douluo dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์โดยวันนี้เนี่ยผมก็จะมาให้ดูสายตัวละครจัดทีมสายตัวละครยังไงบางคนอาจจะงงนะว่าไอสายตัวละครมันคืออะไรอย่างเช่นสายโจมตีสองในทีมนะมันมีอยู่หกตัวใช่ไหมสายโจมตีสองสายโจมตีเดียวหนึ่งแล้วก็สาย support แล้วก็สายโจมตีอะไรแบ่งแต่ละตัวนะครับผมให้มันพอดีกันบางเกมเนี่ยแน่นอนว่าหลายๆเกมเนี่ย support อาจจะใช้แค่ตัวเดียวก็พอแต่มันไม่ใช่สำหรับเกมนี้ดังนั้นผมก็เลยจะมาพูดถึงแล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมขอแนะนำร้านเติมเกมราคาถูก PowerPay มีเกมมากมายให้คุณเลือกร้านเปิดตั้งแต่ สิบนาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนแน่นอนว่าถูกกว่าการเติมเองอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าใครเติมที่ร้าน PowerPay แนะนำให้เลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์เลือกเป็น BLACKLiST S วัน จะขอขอบคุณมากเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนับสนุนผมก็ขอฝากร้าน PowerPay ไว้ด้วยถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมเกมนะทีนี้เรามาดูในทีมกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะโดยในทีมเนี่ยมันจะมีหกตัวละครดังนั้นไอ้หกตัวละครหลักเนี่ยมันจะไม่สามารถแบบเอามาพ่วงกระดูกวิญญาณกันแล้วไม่สามารถเอามาเข้าทีมเดียวกันได้ดังนั้นมันคือหกตัวละครที่คุณควรจะปั้นขึ้นมาเราจะเป็นสายไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดู tier list กันเลยดีกว่านะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ tier B กันเลย tier B เนี่ยก็จะเป็นสายโจมตีสองทุกคนไม่ต้องสนใจตัวละครที่ผมเอามาแสดงให้ดูนะมันเป็นกราฟิกเฉยๆให้ทุกคนสังเกตแค่สายโจมตีเดียวโจมตีหมู่ควบคุมแล้วก็สาย support มันจะมีประมาณนี้ support จะมีสองแบบนะครับผม support แบบนี้ก็คือ support buff ส่วนอีก support แบบหนึ่งที่มันเป็นรูปแท้งก็คือสาย support ที่เป็นแท้งนะอ่ะมันจะมีอยู่สองแบบ support buff แล้วก็ support tank คุณสามารถเอามาปรับเปลี่ยนได้โดย tier B เนี่ยคนเล่นน้อยที่สุดเลยนั่นก็คือสายโจมตีสองเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันแย่ง damage กันถ้าเกิดว่าใครเล่นถ้าเกิดว่าใครเล่นสายโจมตีเดี่ยวเป็นอาจารย์เอ้อหลงถังเฉินหรือว่าเสี่ยวเย่เนี่ยมันจะมีปัญหามากๆเลยนั่นคือมันเร่ง damage ไปไม่สุด tier นี้ก็เลยเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นมากที่สุดเลยนะเดี๋ยวเรามาดู tier ต่อไปกันเลยดีกว่าว่าเราจะเล่นสายไหนได้บ้างอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูที่ tier A กันเลยดีกว่านะ tier A เนี่ยคนเล่นเยอะมาจาก tier B อยู่นิดหนึ่งนิดหนึ่งจริงๆนะก็คือสายโจมตีเดียวหนึ่งสายโจมตีหมู่หนึ่งแล้วก็สายควบคุมสองแล้วก็สาย support สองโดยสายนี้ทำไมคนถึงเล่นมาในระดับที่อยู่ระดับที่สามก็เพราะว่าสายควบคุมเนี่ยมันไม่ค่อยมี damage แต่ช่วงหลังๆนี้โดยปัจจุบันนะโดยปัจจุบันตั้งแต่ปอไซซีเข้า tier เริ่มมีการปรับเปลี่ยนนั่นคือจาก tier A เนี่ยตอนนี้ดูเหมือนว่าจะแซง เอส เอส ไปด้วยนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้นะแต่เท่าที่เห็นเนี่ยมันเริ่มจะแซง เอส เอส แล้วสายนี้ถ้าเกิดว่าใครจะเล่นก็เล่นได้นะครับผมเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเอาปอไซซีมาเล่นเป็นสองควบคุมบอกเลยว่าโหดมากๆแต่ว่าต้นเกมก็สามารถเล่นได้แต่ว่าคนเล่นน้อยอาจจะแพ้สาย S แล้วก็สาย เอส เอส ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดู tier ต่อไปกันเลยดีกว่าว่าอันไหนเนี่ยมันจะอยู่ทีนี้ก็จะเป็นสายโจมตีเดียวหนึ่งสายโจมตีหมู่สองสายควบคุมหนึ่งแล้วก็สาย support สองโดย tier นี้เนี่ยก็มีคนเล่นเห็นได้ชัดเลยว่าเริ่มเล่นเยอะขึ้นมาแล้วในสายโจมตีหมู่สองแน่นอนเลยว่าเขาเล่นเป็นสาย burst damage การที่เขาเล่นสายโจมตีเดียวหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่า พวกอาจารย์เอ้อหลงหรือว่าถังเฉินเสี่ยวเย่เนี่ยเมื่อเวลาเขาฆ่าศัตรูได้แล้ว เขาจะทำการ reset ทักษะตัวเองทำให้เขาเล่นสายโจมตีเดี่ยวแค่หนึ่งตัวเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นสองสายโจมตีเดี่ยวเนี่ยปัญหาที่จะตามมาเลยก็คืออาจารย์เอ้อหลงเนี่ยจะไปไม่สุดก็คือ damage ไม่สุด มันแย่งของกัน ผมเลยแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นอาจารย์เอ้อหลงเสี่ยวเย่แล้วก็ถังเฉินเนี่ยผมแนะนำอย่างยิ่งเลยว่าให้เล่นเป็นสายโจมตีเดี่ยวแค่ตัวเดียวก็พอ เพราะว่าตัวละครนี้มันโหดอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเขาได้ฆ่าเนี่ย เขาจะทำการ reset skill ตัวเอง และทำการฆ่าตัวต่อไป โอ้โห แบบโคตรโหด ดังนั้นเนี่ย เราควรปล่อยให้เขาเนี่ยอยู่แค่คนเดียวก็พอ อย่าให้ใครมาแย่งของเขานะ ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่า เอาพี่ แล้วสายโจมตีหมู่มันไม่แย่งของกันเหรอ ต่อให้มันแย่งของกัน มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะกากลง เพราะว่าไอ้สองตัวนี้เนี่ย เมื่อเขาฆ่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอาจารย์เออหลงฆ่า เขาจะทำการฆ่าตัวต่อไปได้ไง เออ ก็คือแบบเหมือนอาการไหลอะครับผม ไหลแบบฆ่ารัวๆฆ่าต่อไปเรื่อยๆเอ่อฆ่าต่อไปเรื่อยๆอะแบบฆ่าเสร็จแล้วก็ reset skill ตัวเอง ฆ่าเสร็จแล้วก็ reset skill ตัวเองทำให้อาจารย์เออหลงแนะนำว่าให้เล่นแค่ตัวเดียวก็พอ ต่อไปเรามาดู tier ระดับ เอส เอส กันเลยดีกว่า นี่ tier ระดับ เอส เอส ทุกคนอาจจะสงสัยแน่เลยว่าทำไม support ถึงมีถึง สาม ตัว เรามาดูกันเลยดีกว่าหนึ่งเลยอาจารย์เอ้อหลง อย่างที่ผมบอกไปถ้าเกิดว่าไม่มีใครแย่งของเขา เขาก็จะ damage สูงมากๆเลย เมื่อเวลาเขาใช้ทักษะแรงจนขนาดที่ว่าฆ่าศัตรูได้ เขาจะทำการ reset skill และทำการใส่ ulti อ่าใส่ skill นะครับผมใส่ตัวละครต่อไปทำให้มันโหดในเรื่องนี้นะ แล้วก็สายโจมตีหมู่เดียวทำไมมันถึงแบบมา tier เอส ก็เพราะว่าพ่อถังซานนั่นเอง เนื่องจากพ่อถังซานเนี่ย burst damage ได้รุนแรงมาก บางทีอ่ะไม่ต้องพึ่งอาจารย์เออหลงเพื่อให้ฆ่าหมดทั้งทีม เร่ง damage แล้วให้พ่อถังซานทุบบอกเลยว่าร้องจริงๆนะ แล้วก็สายควบคุมเดี่ยวก็ไม่มีอะไรมากนะ ส่วนสาย support สามทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทีนี้เรามาดูส่วนสาย support สามทำไมมันเป็นอย่างนี้หนึ่งเลยนิ่งหลงหลงทำการ buff ให้อาจารย์เออหลงตีแรงขึ้นทำให้อาจารย์เออหลงเนี่ย reset skill เวลาฆ่าโอ้โหแบบดีมาก อาซึขาก็เป็นตัว support เร่ง damage ให้อาจารย์เออหลง พ่อถังซานหรือหมาหงจิ้นอะไรทุกอย่างเลยนะครับผมทำให้มันแรงขึ้น ส่วนตัว support ที่ สาม ส่วนมากเขาจะใช้เป็นเสียงๆนะครับผมที่จะสามารถเร่ง turn ให้ทีมของเราเร็วกว่าเขายิ่งขึ้น แต่สำหรับใครที่ต้องการแบบความชัวร์นะครับผมเพื่อป้องกันก็เล่นเป็นสายแท้งนะครับผมมา sup ให้เพื่อนทำให้เพื่อนถึกขึ้น ดังนั้นเนี่ยจึงเป็น tier แบบนี้เลย แต่ผมขอเตือนอยู่ tier หนึ่งนั่นก็คือ tier A นะครับผมในปัจจุบันนี้ตามความคิดของผมเลยเท่าที่ผมดูเนี่ยมันขึ้นมาอยู่ที่ tier S แล้วนะครับผมไม่แน่อาจจะ เอส เอส ในภายหน้าก็ได้สำหรับผมเล่น tier ไหนอะเหรอ ผมยังตัดสินใจไม่ได้เลย ผมไม่รู้ว่าจะเล่น tier ไหนดี อยากจะเล่น เอส เอส กับตัว A นะครับผมไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนแต่สาย S เนี่ยก็ก็น่าเล่นแต่ว่าผมไม่คงไม่เล่นแน่นอนอ่ะและนี่ก็จะเป็น tier list สำหรับของไต้หวันนะ ซึ่งผมก็ไปทำการรวบรวมข้อมูลมาดูในลานประลองบ้างนะครับผมเช็คดูของจากยูทูบเบอร์คนอื่นๆบ้าง ทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่กันดูดีกว่า Tier S คือคนเล่นมากที่สุดนะครับผมสายโจมตีเดี่ยวหนึ่งสายโจมตีหมู่หนึ่งสายควบคุมหนึ่งแล้วก็สาย support สามตัว ต่อไป Tier S สายโจมตีเดี่ยวหนึ่งสายโจมตีหมู่สองสายควบคุมหนึ่งแล้วก็สาย support สองต่อไป Tier A สายโจมตีเดี่ยวหนึ่งสายโจมตีหมู่หนึ่งแล้วก็สายควบคุมสองสาย support สองส่วน tier B ก็จะเป็นสายโจมตีเดี่ยวสองสายโจมตีหมู่หนึ่งสายโจมสายควบคุมนะครับผมหนึ่งตัวแล้วก็สาย support สองตัวบางคนอาจจะสงสัยแล้ว tier ไหนที่ผมไม่แนะนำให้เล่นมากที่สุดนั่นก็คือ tier B นะครับผม tier B เนี่ยจะต่างจากเพื่อนมากที่สุดเลยนะนั่นก็คือโอ้โห tier B เนี่ยแทบจะไม่มีคนเล่นเลยเนื่องจากการเล่นสายโจมตีเดี่ยวสองเนี่ยมันเป็นอะไรที่แย่มากๆเลยนะส่วนสาม tier ด้านบนนี้ไม่ได้ต่างกันมากเลยคุณอยากจะเล่น tier ไหนก็สามารถหยิบไปเล่นได้ส่วนผมบอกเลยว่าผมมีอยู่สองอย่างนั่นคือ tier เอส กับ tier A จริงๆอ่ะผมอยากเล่น tier A เพราะว่าในอนาคตผมต้องการที่จะเล่นปอไซซีคู่กับถังซานดังนั้นเนี่ยผมอาจจะเล่นเป็น tier A ก็ได้อันนี้ใครจะไปรู้ อ่ะสำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยส่วนคลิปหน้าเนี่ยก็จะเป็นการจัดทีมนะครับผมทีมตัว R ตัว เอส อาร์ ไม่มี เอส เอส อาร์ นะดังนั้นเนี่ยผมจะให้ทุกคนเล่นตัว R แล้วก็ เอส อาร์ ตั้งแต่ต้นเกมเพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยทำการดองตั๋วสุ่มแล้วก็ไปสุ่มตู้เซอร์หลงหรือไม่ก็ถังซานอาวุธลับดีกว่าเดี๋ยวผมมาพูดว่าถังซานอาวุธลับมีจุดเด่นอะไรซึ่งมันมีเยอะมากๆเลยสำหรับสายฟรีผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายฟรีให้เอาถังซานอาวุธลับเดี๋ยวผมจะมาพูดในคลิปหน้าเดี๋ยวจะมีคลิปแยกอยู่แหละว่าถังซานอาวุธลับเนี่ยมันจุดเด่นยังไงเดี๋ยวเราได้รู้ข้อมูลแน่นๆสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมสำหรับใครที่เติมเกมกับ PowerPay อย่าลืมเลือกสนับสนุนช่อง BLACKLiST S วัน กันด้วยนะจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye นะครับผม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้องยัง still you on my way fuck you bitch ว่ากู ไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงพวกมึง